ผิดเวลาขายของทัวร์ลงนายณภัทรหลังโพสต์โฆษณาชวนกินเนื้อจากพืชแทนหมูแพง สวัสดีครับคุณผู้ชมก็มีประเด็นพูดถึงมากมายเกี่ยวกับข้าวของราคาขึ้นนะครับจนติดแฮชแท็กเลยทีเดียวนะครับวันนี้แพงทั้งแผ่นดินนะครับโดยในโลก Twitter นะครับพูดถึงว่าของแพงแต่ทำไมค่าแรงมันถูกในปัจจุบันนะครับปัญหาหมูแพงเนี่ยกำลังเป็นปัญหาใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับแล้วไหนจะมีปัญหาสินค้าอื่นๆนะครับที่ทยอยปรับขึ้นราคาแบบไม่ให้ประชาชนได้ตั้งตัวสร้างผลกระทบกันแบบทั่วหน้าเลยทีเดียวร้านค้าเนี่ยก็แบกรับภาระค่าวัตถุดิบที่กำลังปรับราคาขึ้นและผู้บริโภคนะครับก็ต้องแบกรับราคาอาหารที่สูงขึ้นนะครับท่ามกลางนะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นั่นเองนะครับและล่าสุดนะครับทัวร์ก็พาไปลงที่ Facebook ของพระเอกหนุ่มนะครับนายณภัทรหลังจากที่ได้โพสต์โฆษณาขายนะครับ plant-based food นะครับอาหารจากพืชเพื่อเกาะกระแสหมูแพงในช่วงนี้นะครับพร้อมระบุว่าถ้าเนื้อหมูขึ้นราคาลองหันมากินเนื้อจากพืชแทนนะครับอร่อยดีต่อสุขภาพปราศจากความกังวลนักเก็ตจากพืชหมูกรอบจากพืชหมูสับจากพืชได้โปรตีนสูงจะผัดกะเพราต้มจืดไข่ยัดไส้จัดไปแทนกันได้หมดทั้งนี้นะครับทำเอาแฟนคลับและชาวเน็ตบางส่วนนะครับถึงกระเดือดจัดเลยทีเดียวเริ่มตั้งคำถามและเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเรื่องปากท้องของประชาชนนั้นควรเอามาทำคอนเทนต์โฆษณาหรือบางคนก็แซวว่าถ้าเนื้อหมูแพงก็หันมากินของที่แพงกว่าเนื้อหมูสิคนธรรมดาไม่มีกำลังซื้อเหมือนดาราหรอกบอกเลยนะครับว่างานนี้ชาวเน็ตเนี่ยเดือดไม่ไหวจ้วกแรงถึงขั้นนะครับขายของควายๆเลยขณะที่ประชาชนกำลังเดือดร้อนแทนที่จะเป็นปากเสียงกลับบอกให้ไปกินอย่างอื่นแทนหมูและไม่ควรเล่นกับความเจ็บปวดของผู้คนอย่างไรก็ตามนะครับโพสต์ดังกล่าวนะครับก็ได้ปลิวออกจาก Facebook ของพระเอกหนุ่มนายณภัทรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ